กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวความแตกต่างระหว่างการ buff และ nerf ใน patch season 5 และ season ที่ 6 นี้ผมก็บอกเลยว่าสำหรับใน patch season ที่ 6 นี้ ตัวปืนนี่มีการ buff เข้ามาหลายกระบอกมากๆและหลายๆกระบอกที่มีการ buff เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นผลในเรื่องของการเล่นมากๆเลยผมเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกว่าผมว่าในการปรับสมดุลคราวนี้ในเรื่องของความแตกต่างในสัดส่วนของการทำ damage หรือการ buff มาเนี่ยมันจะน่าสนใจมากขนาดไหนก็มาดูกันเลย โดยสำหรับข้อมูลในการอ้างอิงในคลิปนี้ผมพี่ลิงเนี่ยก็เอามาจาก trailer ในเซิร์ฟจีนนั่นเองครับผมก็แน่นอนว่าปกติเซิร์ฟจีนเขาก็จะมีการอัปเดตก่อนเราอย่างน้อย1 patch อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ confirm แล้วว่าการปรับครั้งนี้ก็จะเป็นปรับแบบเดียวกับในเซิร์ฟ global แล้วก็เซิร์ฟ Garena นั่นเองครับผมก็มาดูก่อนว่าคร่าวๆในเรื่องของการปรับคราวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างที่มีการปรับ มาเล่นกระบอกแรกเลยผมกับตัว AM10 ครับผมปรับลดเวลาในการ reload เร็วขึ้น 10% ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 15% โดยเฉพาะแรงดีดแนวนอนนะผมแล้วก็ปรับในส่วนของ ADS Time Movement Speed ในขณะวิ่งยิง แล้วก็ในส่วนของ Animation ต่างๆของตัวปืนเรียกได้ว่า AM10 นี่กลายเป็นหนึ่งปืนที่น่าสนใจมากๆใน patch หน้าเลยเพราะดูความแตกต่างของความแม่นยำของตัวปืนนี่ดูเลยว่าขนาดวิ่งยิงเนี่ยกระสุนค่อนข้างเกราะกลุ่มมากกว่าเดิมผมเป็นหนึ่งปืนทางเลือกได้เลยใน patch หน้า กระบอกที่ 2 กับ Man o' War ผมปรับในส่วนของ ADS Time ผมความเร็วในการขึ้นลำกล้องของตัวปืนอีกเล็กน้อยแล้วก็ในส่วนของ Animation ความเร็วในการวิ่งแล้วก็ถือปืนไปด้วยผมก็จะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ปรับในส่วนของแต่งอีกเล็กน้อย ถัดมา Oden เพิ่ม base damage ลูกกระสุนจาก 20 เป็น 25 ความเร็ว reload 10%ปรับ ADS Time ความเร็วในการขึ้นลำกล้องของตัวปืนแล้วก็ในส่วนของ Animation ของตัวปืนรวมถึงการปรับในส่วนของของแต่งอีกเล็กน้อยเอาจริงๆนะต้องบอกเลยว่าตัวปืนนะผมเพิ่มลูกกระสุนมาก็ดีอยู่แล้วนะปรับในส่วนของ Animation ให้เร็วขึ้นเนี่ยก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกครับผมระยะประชิดเนี่ยก็จะสู้ขึ้นง่ายขึ้นมาหน่อยก็เรียกได้ว่าการปรับคราวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอวยโอเดนเลยนะ ถัดมากับตัว DR-H ปรับสัดส่วนในการทำ damage ตามส่วนต่างๆของร่างกายก็หลักๆเลยก็คือยิงแขนนะผมจากแต่ก่อนต้องใช้ประมาณ4นัดตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่3นัดเท่านั้นนะผมกลายเป็นหนึ่งปืนซึ่งเป็นปืน AR สามารถศัตรูตายได้ด้วยกระสุนเพียงแค่3นัดเท่านั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งกระบอกเลยที่ค่อนข้างน่าสนใจมากใน patch นี้นะเพราะปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ stat ค่อนข้างดีเลยนะ ถัดมากับ KNCC อันนี้ก็มีการปรับ damage ตามสัดส่วนของร่างกายเหมือนกันนะผมก็คือยิงอก28ก็เพิ่มเป็น30อันนี้ถามว่าเห็นผลไหมก็ damage มันก็ยังคงหาร4ลงตัวเหมือนเดิมผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะยังดูไม่ค่อยเห็นผลมากเท่าไหร่แต่ในระยะไกลเนี่ยก็จะค่อนข้างดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะ ถัดมากับตัว LK24 ผมก็มีการเพิ่ม damage ตามสัดส่วนของร่างกายผมจาก26เป็น28ถามว่าส่งผลไหมอันนี้มันก็ยังคงเหมือนเดิมคือหาร4ลงตัวเท่าเดิมครับผมไม่ค่อยมีความแตกต่างมากเท่าไหร่ Impact ยังไม่ค่อยเห็นมาผลมากเท่าไหร่นะ แล้วก็ถัดมาผมมาดูในหมวดหมู่ของฝั่งปืนสาย SMG กันบ้าง ก็มาเริ่มกระบอกแรกเลยกับตัว QQ9 ครับผมหนึ่งในปืนยอดนิยมก็หลักๆเพิ่ม damage นะผมในกรณีที่ยิงส่วนต่างของร่างกายจาก 1 เป็น 1.1 เท่า เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงอีก 10% ถามว่าเห็นผลมากไหมก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงดูแล้วเนี่ยความแตกต่างก็ดูแทบไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยผมในความรู้สึกของพี่ลิงนะอันนี้ส่วนนี้นะ ถัดมากับตัว PPHS41 ครับผมปรับในส่วนของความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 10% อันนี้น่าจะเป็นแรงดีดแนวนอนนะก็ทำให้ตัวปืนมันดูแบบคุมง่ายขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ถามว่ามีผลไหมก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะยังไม่มีผลไม่มี Impact มากเท่าไหร่นะ ถัดมากับตัว HG40 นะผมอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นผลเลยผมก็คือระยะกลางในใช้กระสุนจบภายใน 4 นัดจากแต่ก่อนต้องใช้ 5 นัดนะผมแล้วก็ยิงหัวเนี่ย damage นี่คือแบบ 30 กว่าเพิ่มเป็น 40 กว่าๆนี่คือแบบขอให้โดนหัวเถอะโดนทีนึงนี่คือมีลองลั่นได้ผมก็เป็นหนึ่งปืนที่น่าสนใจใน patch นี้นะแต่ว่าเหมือนเดิมว่าต้องยิงหัวนะ ถัดมากับ Call Dive ผมอันนี้ก็ปรับสัดส่วนตามยิงตามร่างกายเหมือนกันนะผมก็เพิ่มเห็นผลเลยนะจากแขน 24 เพิ่มเป็น 26ครับผมทำให้ปิดกระสุนด้วยกระสุน 4 นัดจาก 5 นัดครับผมแล้วก็ในส่วนของความเร็ว Animation Reload ก็ลดลงมาเล็กน้อยทำให้ปืน reload เร็วขึ้น ถัดมากับ AGR 556 ก็ปรับสัดส่วนตาม weight ตามร่างกายอีกแล้วผมอันนี้ค่อนข้างเห็นผลขึ้นแล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างนึงก็คือรู้สึกว่าจุดกระจาย damage มันจะกว้างขึ้นมากกว่าเดิมนะสำหรับตัว AGR ผมก็เป็นหนึ่งปืนที่ดูแล้วน่าสนใจแต่ตัวปืนไม่ได้ buff ความแม่นยำมากเท่าที่ควรผมก็อาจจะรู้สึกว่าแอบดูยิงยากอยู่ดีนะใน patch หน้าเนาะ Razorback ก็ปรับ damage เหมือนกันนะผมจาก 30 เพิ่มเป็น 33 เอาจริงๆทำไมไม่เพิ่มเป็น 3 4วะถ้าเกิดว่าเพิ่มเป็น 3 4 นี่คือจะจบกระสุนด้วย 3 นัดได้มันจะเป็นปืนที่ OP มากเลยผมแต่เสียดายนะ มันเพิ่มแค่เป็นแค่ 30 กว่าๆเท่านั้นนะผมเพราะฉะนั้นตัวปืนก็ยังดีครับผมแต่รู้สึกว่ามันก็ยังดีไม่สุดนะ และถัดมากับปืนในหมวดหมู่ของตระกูลสายลูกซองซึ่งใน patch นี้ก็เรียกได้ว่าลูกซองนี่แทบจะปรับยกแผงเลยผม โดยในส่วนของการปรับหลักๆของตัวลูกซองผมก็คือปรับในส่วนของการยิงลูกปลายแทบจะทุกกระบอกเลยก็ได้นะ จากลูกปลายสมัยก่อน 8 ลูกก็ patch ใหม่มานี้จะยิงลูกปลายเพิ่มเป็น 12 ลูกทุกกระบอกแต่จะปรับในส่วนของสัดส่วนการทำ damage ของแต่ต่อของลูกปลายเนี่ยให้ลดลง เอาจริงต้องบอกว่าเห็นผลแตกต่างกันมากขนาดไหนเนื่องด้วยในตัว trailer เนี่ยมันไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบบอกตายตัวมากอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็เลยบอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเห็นผลมากหรือเปล่าแต่โดยรวมน่าจะดูดีขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าลูกปลายมันเยอะขึ้นเนี่ยแต่ damage มันเบาลงหน่อยแต่มันก็มีโอกาสโดนศัตรูได้มากขึ้นนั่นเองครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะในส่วนของ patch ใหม่ที่เป็นตัวลูกซองนะอาจจะกลับมาพังงาดเป็น meta ได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะแต่ในส่วนนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปรีวิวทำแยกไว้แล้วกันนะในส่วนของปืนลูกซองล้วนๆเลยในส่วนของการทดสอบใน patch หน้า ถัดมากับปืน sniper SVD ผมปรับระยะการยิงจาก 40 เหลือ 30 อันนี้คือเห็นผลนะผมค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดไม่ใส่ของแต่งเพิ่มระยะนี่คือยิงนัดเดียวไม่ตายแล้วผมก็เป็นหนึ่งอย่างที่มีการ nerf เลยนะสำหรับเจ้า snipe เทพกระบอกนี้ แล้วก็ถัดมาผมก็กลับปรับพวกแอนิเมชันเล็กน้อยของปืน Q9 PV19 Bison HG40 GCOM SKS M10 Manowar แล้วก็ตัว RPD ตามลำดับ แล้วก็ในส่วนของพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆผมอย่างเช่น Operator Skill ปืนไฟลด cooldown การใช้งานจาก 30 วิให้เหลือการแสดงผลเพียงแค่ 25 วินาทีเท่านั้นผมก็ลดความสามารถของการต่อสู้ของสายปืนไฟลงมานิดนึง ปรับในส่วนเลือดของน้องหมา K9 Unit จาก 150 เหลือ 120 ปรับในส่วนของเลือดเกาะทองจาก 150 เหลือ100เดียว แล้วก็ในเรื่องของ cooldown ในการ recharge ครั้งต่อไปก็จะนานขึ้น ปรับ buff ในส่วนอุปกรณ์ Reactor Core เพิ่มระยะผมจาก 6 เมตร เป็น 9 เมตร แล้วก็ตัว Tech 5 เพิ่มเลือดจาก 50 เป็นเพิ่มเลือดหมู่ 70 รวมถึงปืนไฟฟ้าผม High Voltage จากลูกกระสุน 2 ลูกก็เพิ่มเป็น 3 ลูก รวมถึงปืนชาร์จ เพิ่มรัศมีของการกระจาย stun ให้กว้างขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อย ปรับในส่วนของ Animation Quick Scope ของตัวปืนทุกกระบอกครับผมเร็วขึ้นอีก 30%โดยเฉพาะการปรับก็จะน้อยลงมาหน่อยสำหรับตัว Dytech AMR แล้วก็ตัว Shorty ให้น้อยลงมานิดนึง รวมถึงการสับพวกอุปกรณ์ระเบิด และในส่วนของโหมด BR อันนี้ก็จะ nerf class Jetpack ครับผมให้ระยะเวลาในการกดการใช้งานของตัวคลาสเนี่ยสั้นลง อันนี้ก็จะทำให้เวลากระโดดเนี่ยมันไม่ได้ไกลขึ้นเท่าเดิมแล้วผม รวมถึงการปรับในส่วนของปืน M21 EBR ในโหมดของ BR ลดในส่วนของประสิทธิภาพการใช้งานที่มันดีเกินไปให้มันลดลงนะ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของผมที่มีการอัปเดตมาใน patch ตัวล่าสุดของการเปรียบเทียบระหว่างซีซั่น5 และก็ซีซั่นที่ 6 ก็เหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆนะผมคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยคิดกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ